สื่อธรรมะพ่อครู ตอน บารมีของพี่น้องญาติธรรมสปป.ลาว
คุณงามใบตองนินมณี น้องปุ้ยกับแม่นาลีจากสปป.ลาวก็น่ารักสุดๆเลยค่ะ คุณแม่พาน้องปุ้ยมาเรียนที่นี่เลยค่ะ สาธุค่ะ อ้าว ก็เขาก็ต้องเรียนแบบภาษาเขาเป็นคนลาวเขาก็เรียนแบบลาวบ้าง จะมาเรียนที่นี่ข้ามขั้นมาที่นี่ก็ค่อยมาอยากมาก็เห็นว่าดีก็เอาไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราเป็นนักเรียนต่างประเทศก็ได้นี่เนาะ จากลาวมาเรียนต่างประเทศมาเรียนไทยเลยก็ได้ อ้าวก็แล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคน คุณวิมลเจวรัม ปฏิบัติกรคุณแหม่มคุณมะลิคุณนาลี และลูกๆคุณเกตมณีและลูกๆทุกคนมีของเก่ามาทุกท่าน สุดยอดจริงๆค่ะนะคนนี้มองลึกไปถึงว่า คงมาเนี่ยเพราะมีของเก่านะ ทุกอย่างมีมาแต่เหตุนะ ก็คงมีของเก่าด้วย และก็มาได้รับของใหม่จนถึงขีดนึงก็มาสัมผัสสัมพันธ์ ยังไม่มีบารมียังไม่มีถึงขีดถึงเขตมันก็ไม่เข้ามา หรือแม้แต่จะได้สัมผัสได้พบก็ไม่ได้สัมผัสไม่ได้พบเพราะไม่มีบารมี ไอ้นี่ไม่ได้พูดอย่างเท่ๆหรอกพูดด้วยความจริงเป็นอย่างนั้นเป็นไปตามนั้นแหละ นะ คุณเกตมณีคุยสนุก โดย แปลว่าค่ะใช่บ่ ใช่โดย ขน้อย ก็คือเขารับกับผมมันแหละโดยขน้อยเขารับกี่ชั้นอะไรเนี่ย ไปคำรับโดย นะ โดยจะแปลว่าครับครับหรือแปลว่าข้าแปลว่าขอรับกับผมเนี่ย หรือขอรับดิฉัน เป็นคำรับใช่ใช่นะเป็นภาษา ลาวอีสานก็ใช้ อีสานเก่าๆก็โดยนะ
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน บารมีของพี่น้องญาติธรรมสปป.ลาว